ท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมนิยมช่างพินิจสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดพิษณุโลก พรรคเพื่อไทย สิ่งที่สำคัญวันนี้ที่มีพรก. 500,000 ล้าน ที่มาให้เพื่อนสมาชิกไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้าน ฝ่ายรัฐบาล ได้มาพิจารณา ซึ่งเป็นมติของครม.นะครับ ผมอยากจะสะท้อน ปัญหา ของพี่น้องประชาชนด้วยข้อเท็จจริง ว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ตั้งแต่5 ปีที่ผ่านมาตั้งแต่รัฐประหารเนี่ย ความรู้สึกของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะเรื่องของเศรษฐกิจ ต้องยอมรับความจริงครับ ว่าเหนื่อย แย่ ไปห้างร้านค้าตลาดนัดตลาดสดลงไปนะครับ ประโยคที่จะพอฟังได้ก็ พออยู่ได้ นี่คือเป็นประโยคที่ผมฟังแล้วก็ยังพอรับได้ แต่หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ผมตื่นเช้ามาเนี่ย โทรศัพท์ที่ผมรับ2 สาย3 สาย ท่านประธานทราบไหมครับ บอกขายที่ มีใครรับจำนองบ้าง มันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ2-3 สายทุกวันครับ แล้วต่อมา ก็จะมีอีกครับ ลูกตกงาน ท่านสสมีอะไรฝากลูกทำงานได้มั่ง ที่ไหน อยู่แค่นี้ครับ ซึ่งมันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน แล้ววันนี้มันก็เกิดขึ้นมาครับ มันเป็นมานานแล้วครับ ผมอยากจะกราบเรียนให้ท่านประธานทราบว่า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ผมดูรัฐบาล เขาไม่ได้แก้ที่สาเหตุ ไม่ได้แก้ที่สาเหตุของปัญหาเลย วิ่งตามปัญหาแก้ที่ปลายเหตุ มันไม่จบหรอกครับ โควิดนี่ก็เป็นมานานแล้วครับ ผมได้จำแม่นครับ เป็นมานานแล้ว และผมเชื่อว่าไอ้กู้เงิน1 ล้าน ไปนะครับ1 ล้านล้านที่ผู้ผ่านไปเมื่อปีที่แล้ว มันน่าจะก่อให้เกิดประโยชน์นะครับเราก็รู้สาเหตุคืออะไร เราไม่ต้องวันนี้เองประเทศไทยเนี่ยหวังว่าจะพึ่งการท่องเที่ยว จากต่างประเทศที่จะเข้ามาวันนี้คนไทยด้วยกันยังไม่กล้าเลยครับที่จะเที่ยว ทำไมล่ะครับ1 ล้านล้านที่ผ่านมานะมันน่าจะจบตั้งแต่ต้นเดือนที่ผ่านมาแล้วมกราคมกุมภาเนี่ย ผมเชื่อว่า วัคซีนเนี่ย มันควรจะฉีดครบไปแล้วใช้เงินไม่เท่าไหร่ครับไม่กี่หมื่นล้าน นี่คือสาเหตุครับ แต่เราก็ไม่ได้ทำแล้ววันนี้มาครับแล้วเงิน1 ล้านล้านไปผมอยากจะถามครับถามประธานผ่านถึงผู้บริหารว่า ใช้อะไรบ้าง แล้วไปถึงไหนแล้ว และอีที่จะมาใหม่นี้ก็ยังไม่มีอะไรครับมีกระดาษอยู่ 4-5 แผ่น จะเอายังไง จะไปทำอะไร วันนี้เองเรา ต้องยอมรับนะครับถ้าเป็น ทำธุรกิจเนี่ยนะครับหรือครอบครัวยกตัวอย่าง ถ้ากู้อย่างนี้นะครับ ผมว่าแบงค์ไม่ให้ผ่านแล้วครับ สาเหตุที่แบงค์ไม่ให้ผ่านเพราะอะไรรู้ไหมครับ กู้มา100 บาท หนี้ตกไป60 บาท รายรับยังไม่รู้เลยว่าจะมาจากที่ไหน นี่มันต้องถามกันแล้วครับว่า เรากู้อย่างนี้นะครับแล้วอีกกี่ปีครับแล้วปีหน้าจะต้องกู้อีกไหมหลังจากพรบงบประมาณผ่าน ต้องกู้มาชดเชยอีกไหม แล้วถามที่ครับว่า ยอดหนี้จะขึ้นมาเท่าไหร่ แล้วเคยคิดบ้างไหมครับว่า เราจะเอาที่ไหนครับมาใช้หนี้ อย่าลืมนะครับพี่น้องประชาชนทุกคนก็เป็นหนี้เหมือนกัน ผมบอกว่าการบริหารการจัดการเนี่ยผมถือว่าล้มเหลว ลำดับความสำคัญของปัญหาเนี่ย ก็ไม่ใช่ไม่ถูกต้องผิดหมดแก้ที่ปลายเหตุ แล้วมีหนำซับเนี่ย วันนี้เองเนี่ยแก้ปัญหาวิกฤต ทำให้วิกฤตอีกแล้วครับ แก้วิกฤตเป็นวิกฤตอะครับมันมีที่ไหนครับแก้วิกฤตแทนที่จะเป็นโอกาส ถ้าเราฉีดวัคซีนกันครบต่างชาติมาท่องเที่ยวเรามันอยู่ได้ครับ เพราะนั้นเองเนี่ยผมว่ามันไม่ไหวที่แก้วิกฤตความชัดเจนครับผมเคยพูดผมเคยให้สัมภาษณ์ ความชัดเจนของเรื่องวัคซีน เราต้องชัดเจนครับว่าหมอพร้อมลงทะเบียนอสม พร้อม หมอพร้อมยาไม่พร้อมอย่างนี้มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ พอหมอพร้อมยาไม่พร้อมมันยิ่งไปใหญ่แล้วครับ วันนี้เองเนี่ยนะผมว่าถ้าบริหารจัดการดีๆเนี่ย ไม่ต้องใช้เงินเยอะหรอกครับ คุยกับโรงพยาบาลเอกชนหาวิธีหาแนวทางแก้กฎหมายหรือแก้ สิ่งที่ช่วยกันครับ คนบางคนเขามีศักยภาพ ที่สามารถไปฉีดเองได้ครับ แล้วเราก็เปิดโอกาสให้หลากหลายวัคซีนที่เข้ามา ไม่ว่าจะเป็นไฟเซอร์ก็ดีอะไรก็ดีนะครับเข้ามาที่หลากหลายคนที่เขามีศักยภาพ เขาก็ไปฉีดเขาเสียตังค์นี่คือการลดช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจนแล้วครับ แต่เราก็ไม่ได้ทำครับ มันต้องดูครับว่าเราแก้ได้นะครับเราเมื่อเผลอคนเนี่ย10 ล้านคนเนี่ยเราไม่ต้องไปเป็นภาระเลยครับ แม้กระทั่งข้าราชการนะผมก็เชื่อครับผมก็คุยกับข้าราชการเขาก็อยากฉีดครับแต่เขาก็ไม่มีความเชื่อมั่นตรงนี้ เอ๊ะเมื่อไหร่ไฟเซอร์จะเข้าเมื่อไหร่ไอ้นั่นจะมาไอ้นี่ เขาก็รอกันอย่างนี้แหละครับ แล้วนี่เราเสียโอกาสยังไงรู้ไหมครับท่านประธาน2 ปีแล้วครับ ที่เราเสียโอกาสตรงนี้ไปแต่ถ้าเราทำตั้งแต่แรกนะครับ ถ้าดีบริหารดีๆไม่ทำแบบวัวหายแล้วล้อมคอกอย่างเงี้ย ผมว่ามันไม่ใช่ นี่คือกำหนดความล้มเหลว และประเด็นต่อมาครับความชัดเจนที่ยังไม่มีแล้วครับเรื่องยา ถ้าจะไปดูครับท่านไปถามพี่น้องประชาชน พอเขาไม่อยากจะฉีดพอเขาพร้อมจะฉีดก็ไม่มียาให้เขาฉีด นี่มันคืออะไรครับประเทศมันเป็นยังไงครับ มันต้องเอาความจริงมาพูดกันครับ ว่าเราจะแก้เราจะเดินไปด้วยกันเนี่ยครับมันต้องสร้างความเชื่อมั่นนะครับให้กับพี่น้องประชาชนให้ได้ เพราะฉะนั้นมันไปไม่ได้ครับ สิ่งที่ผมอยากจะถามต่อมาก็คือว่า ตอนนี้หนี้สาธารณะเนี่ย เท่าไหร่นะครับแล้วถ้าเกิดสิ้นปีนี้เนี่ยจะเท่าไหร่ แล้วผมอยากให้ทางผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ย ตอบสิครับว่าเรามีช่องทางไหนไหนบ้าง ที่จะได้เม็ดเงินมาเนี่ยแล้วจะหยุดกู้เมื่อไหร่ชาตินี้ผมจะได้เห็นไหมว่าแบบตั้งงบแบบสมดุลนะครับ คือวันนี้เองเนี่ยผมมองเลยครับผมมองในระดับจุลภาคเลยครับมองระดับครอบครัวเนี่ย ท่านประธานทราบไหมครับว่าครอบครัวหนึ่งมีลูก5 คน 6 คนเนี่ยตกงานไป 3-4 คนแล้วมันจะไปยังไงนะครับ พอมองมาโตขึ้นมาหน่อยระดับจังหวัดมันก็ยิ่งไปใหญ่นะครับแล้วมาระดับประเทศเนี่ย วันนี้เราจะใช้เงินเนี่ยไปเยียวยาเนี่ยผมว่ามันปลายเหตุ แต่ผมเห็นด้วยครับถ้าเยียวยาให้เกิดความเสมอภาคให้เกิดความเป็นธรรมให้ที่สังคมรับได้เนี่ยผมเห็นด้วยครับแต่วันนี้ก็ ถ้าพูดไปก็เท่านั้นแหละครับ ไอ้นั่นได้ไอ้นี่ไม่ได้ จนจริงๆก็ไม่ได้ มันไปไม่ไหวครับถ้าอย่างนี้ไปไม่ไหวถ้ารัฐบาลขืนเป็นอย่างนี้ แล้วเอาเงินไปอย่างนี้เอาไปใช้ แล้วหาความชัดเจนไม่ได้ ผมเองผมก็ไม่เห็นด้วย เพราะผมวันนี้ผมพูดในฐานะที่เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชน ที่เขาสะท้อนปัญหามาให้ผม หลายสิ่งหลายอย่างครับ ผมพูดได้เลยว่าล้มเหลว ดูจากการจัดงบเลยครับ วันนี้ปัญหาคือโควิดนะครับแต่กระทรวงสาธารณสุขไป 30,000 ทำไมไม่เอาไปให้พอเลยทีเดียวเลยครับว่าวันนี้ถ้าจะฉีดวัคซีนได้ใช้เท่าไหร่ตอบฟันธงมาเลยครับแล้วจะมีวัคซีนอะไรบ้างชัดเจนไปเลยอย่างเนี้ย ผมว่ามันน่าจะตอบโจทย์ ให้กับพี่น้องประชาชนและสังคมได้ แต่วันนี้เองเนี่ย กู้ไม่500,000มาเยียวยา นี่ 300,000 ฟื้นฟูอีก 170,000 เยียวยานี่ผมก็ไม่มั่นใจครับเพื่อนสมาชิกหลายคนก็พูดไปแล้ว ว่ามันจะได้ทุกอาชีพทุกอาชีพผมอาจจะได้ครับแต่ว่ามันจะเสมอภาคแค่ไหนแล้วก็แผน โครงการนะครับ ที่จะสร้างเศรษฐกิจ วันนี้ถ้าฉีดวัคซีนครบเศรษฐกิจไม่ต้องทำอะไรแล้วครับผมว่ามันเดินไปได้ แล้วสิ่งสำคัญเองเนี่ย พูดกันจังเลยครับ แล้วก็ผมก็เห็นว่าใครนำไปปฏิบัติตาม งบ ของกองทัพ ผมว่าหยุดเถอะครับ งบพรบที่ผ่านมาที่ผมไม่ได้อภิปรายเนี่ยผมว่าหยุดเถอะครับ เราต้องมาดูครับวันนี้ผมเชื่อว่ารัฐมนตรีการคลังเข้าใจครับถ้าคนเข้าใจเข้าใจจริงๆนะครับว่า เรากู้เงินมาเนี่ยนี่อะไรที่ก่อให้เกิดรายได้ นี่อะไรที่เป็นภาระ เช่นท่านซื้อมาซื้ออาวุธอุปกรณ์มันเป็นภาระนะครับต้องมีงบมาดูแล service อะไรเยอะแยะมากมาย เพราะนั้นเองเนี่ยแล้วกู้มาเนี่ยเอามาแจก แจกแล้วอะไรต้องคิดให้ละเอียดอ่อนครับ ว่าที่มันก่อให้เกิดรายได้สร้างมูลค่าเพิ่มขึ้นมาได้เนี่ย ตรงนี้มันถึงจะมีช่องทางที่จะพาประเทศผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้ไปได้ ถ้ากันมันไปไม่ได้หรอกครับ ก็คง กราบเรียนท่านประธานนะครับเพียงเท่านี้3ประเด็นครับความชัดเจนของการใช้เม็ดเงินที่กู้500,000 ล้าน 2เม็ดเงินที่จะหามาชดเชยคาดการณ์ให้ผมหน่อยครับว่าปีไหน ที่เราจะเอามาใช้ หนี้กับที่ว่า3ยอดที่กู้ไปเนี่ยถ้าสิ้นปีนี้ เท่าไหร่ครับเมื่อเทียบกับ GDP แล้วขอให้พูดความจริงครับครับขอบคุณมากครับท่านประธานครับ